เราไปพูดคุยกับป๊อปนิวกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างคะสองสาว
ก็สบายดีค่ะ ลุ้นเจ้าทาสกับแมวเมื่อกี้นะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เอออ่ะลุ้นแมวแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูข่าวของน้องเก้าสุภัสราหน่อยดีกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าน้องเก้าเองเขาก็ก่อนหน้านี้คบกับเฮียเชาชาวลิต
อืม
ปรากฏว่ามันก็มีข่าวลือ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 หนักมากว่าเลิกกันแล้ว เออ งานนี้น้องเก้าเขาออกอีเวนต์แล้วนะฮะ มาตอบชัดๆเลย ยังไงเลิกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันใน Pop News Daily ได้เลย
ได้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าข่าวนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีคนโปรดของพี่หนึ่งอยู่ในข่าวด้วยขออภัย
<laughs>
พุฒจุ๋ยเผยเส้นทางกว่าจะมีพีเจน้อย มีเสียน้ำตานับครั้งไม่ถ้วน เก้าสุภัสราแจงเหตุเลิกแฟนหนุ่มชาวยืนยันสถานะเกรทแค่พี่น้อง เตยยอมรับมีคนคุยแล้วหมอดูสั่งห้ามเปิดตัว ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยเลย เอม สาธิดา แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
อืมหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเราสองคนกลับมาใส่แมสอีกแล้วล่ะรวมทั้งฉากกั้นที่เพิ่มมาอีกฉากหนึ่งด้วยนะ
อืม คือนี่มีสองชั้นเลยนะคุณผู้ชมคือเอ็มไม่สามารถแตะตัวอะไรพี่อู๋ได้เลยตรงนี้
ครับ อืม
อืม
คือประเด็นน่ะเราก็รู้สึกยังเป็นห่วง
ค่ะ
ลูกอยู่เพราะว่าลูกก็ติดไปแล้วครั้งหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเอออ่ะกลับมาใส่ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้พร้อมจริงๆเดี๋ยวค่อยถอดกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะป้องกัน ได้เลย
อ่ะมาดูข่าวของคุณพุทธแล้วก็คุณจุ๋ยดีกว่าว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงคู่นี้นะครับเขาพยายามกันมานานมากจริงๆสำหรับการพยายามจะมีทายาทคือแต่งงานกันมาก็สักพักใหญ่ๆ
อืม
นะโดนนักข่าวถามถึงก็หลายรอบนะฮะล่าสุดนี่ก็คือฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับทั้งคู่ก็ได้จับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายประการเลยทีเดียวเสียน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะสมหวังวันนี้ฮะพีเจน้อยมาแล้วแล้วก็ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ทำคลิปเล่าโมเมนต์ทุกช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับปีกว่าๆเลยนะที่พยายามกันมานะครับก็มีน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีออกมาให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับอ่ะไปฟังเสียงทั้งคู่กันสักหน่อยครับ
ก็ได้มีการไป check up ร่างกายได้เจอ หลังแต่งแต่งด้วย
จุ๋ยอะ
โอ้โหการได้มาเจออาจารย์พิทักษ์แล้วไฟแห่งความหวังมันเกือบจะหมดแล้วอะ
ค่ะ
มันกลับมาแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลายลุ้นมากๆ
ใช่ ทุกคนใน จี เอฟ ซี คือลุ้นไปกับเรามากๆ ก็คือพยาบาลเนเน่เนี่ยจะคุยเป็นพยาบาลที่อยู่สนิทด้วยแล้วเขาจะแบบเหมือนคอยคอยคุยกับจุ๋ยเรื่องกินยาอ่าประจำเดือนมาหรือยังนัดหมออะไรเงี้ยก็คือจะคุยกับกับเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะท่านอื่นๆก็จะรู้หมดว่าแบบเออเราพยายามอยู่อะไรเงี้ย
เป็นแม่นม ทุกคนอยากจะให้อยากจะให้เราแบบประสบความสำเร็จเพราะว่า
เขาอยากให้เรามีอ่ะ ใช่
เรื่องลูกพุทธกับจุ๋ยเนี่ยเราให้สัมภาษณ์ทั้งเจอพี่สื่อมวลชน ไปออกรายการหรือแม้แต่คนรอบตัวเราอะ
เราไม่ได้ปิดเลยเพราะ
ทุกคนก็จะถามตลอดเป็นกำลังใจให้เราตลอดจนเออจนบางวันเราก็แบบเราไม่อยากพูดถึงมันเลยอะ
ค่ะ เพราะเรา คือตอนนี้จุ๋ยและแม่ๆที่มีบุตรยากเนี่ย
อืม
จะเข้าใจกันดีเป็นพิเศษว่าเราเราอยู่ตรงไหนคนที่อาจจะแบบมีง่ายเลยแต่งงานปุ๊บมาเลยเดือนสองเดือนเงี้ยจะไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกเราเด็ดเด็ดเด็ดขาด
ใช่
อืม
อืม
นี่แหละนะฮะในที่สุดก็มาแล้วนะครับ พี เจ น้อยนะทางรายการของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณหมออ่าคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะฮะคุณม่อมาจากไหนแล้ว
ก็อย่างที่พี่จุ๋ยบอกเนาะบางคนที่เขามีง่ายมากๆอะไรเงี้ยก็จะไม่เข้าใจหรอกว่าการพยายามของอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบโอ้ทำแล้วทำอีกมันเป็นยังไงยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อืม ครับผมเพราะว่าเรื่องของการ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นเพศไหน
อืมการใช้วิธีการวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ติดภายในครั้งเดียวไงแล้วแต่ละค่รั้งมันก็มีค่าใช้จ่ายของมันนะครับ
ใช เจ็บตัวอีกค่าใช้จ่ายสูงอีกบางทีเป็นหลักล้านเลยก็มี
ใช่ ถูก
อืม สู้ๆกันนะคะอ่ะต่อมาดีกว่านะคะเห็นว่าเสาร์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องงามยามดีมากๆเลยเพราะว่ามีคู่ดารานักร้องเนี่ยเขาแต่งงานกันพี่อู๋สามคู่ด้วยกันก็น่าจะเป็นเลิกที่แบบว่าเออหลายคนเล็งกันไว้นะคะคู่แรกไปดูกันเลยกว่าค่ะหนุ่มคนนี้นะคะคุณปาล์มวงมีนแล้วก็แฟนสาวนะคะอย่างน้องเนยนั่นเองก็เป็นมือคีย์บอร์ดสุดหล่อแห่งวงมีนนะคะจูงมือแฟนสาวนอกวงการแต่ว่าสวยมากนะ
ไป อืมเพชรเมื่อกี้ก็สวย
คือแบบ
เนาะเม็ดมันเริ่มเลย
เพชรก็สวยน้องเนยก็สวยนะคะเข้าสู่พิธีวิวาห์ค่ะท่ามกลางความยินดีของทั้งสองครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องคนสนิทด้วยนะคะทั้งในแล้วก็นอกวงการเลยร่วมเป็นสักขีพยานอย่างอบอุ่นใจโดยหนุ่มปาล์มบอกว่าหลงเสน่ห์อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
อืม เฮ้ย
หลังไถเจอในอินสตาแกรม
เอาเหรอ
อ๋อเขาว่ามาแบบนี้อ่ะลองฟังเสียงคุณ
อ๋อคือแบบไถปุ๊บเนี่ยต้อง กลับลงมาดูใหม่
ต้องกลับมาแล้วก็แบบอ่ะทักไปอะไรแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังเขาดูค่ะ
อ่า อ่า
รู้จักกันได้ก็คือเหมือนแบบว่าผมก็ ดู ไอ จี นี่แหละครับแล้วก็แบบไถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย explore อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เห็นเขาตอนนั้นเห็นเขาใน ไอ จี แล้วก็ เออก็ก็บอกบอกเพื่อนเลยว่าแบบ เฮ้ยคนเนี้ยแบบ ใช่เลยอะไรเงี้ยเห็นแล้วผมก็ก็คิดว่าอยากแต่งงานกับคนนี้เลยตั้งแต่เห็นอะไรเงี้ยใช่ก็คือแบบว่า
จริงเหรอ
ใช่จริงๆมันเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีแผนเหมือนแบบว่า แต่ว่าแผนของผมคือตื่นมาทุกวันต้องทำให้เนยยิ้มอะครับแค่นั้นเองเพราะว่าผม
อืม
ใช่กระทั่งกระทั่งวันนี้ที่มีปัญ
จริง
มีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยผมก็จะแบบพยายามต้องหาทางทำให้เนยแบบหัวเราะให้ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเวลาเห็นเขา เห็นเขายิ้มหรือหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยอยากทำให้เขาแบบมีความสุข
ก็บอกอีกก็ได้ <laughs> รักพี่ปามากแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้บอก <laughs> เพราะว่าเขินติดนิสัยพี่ปามไปแล้ว
<laughs> อื
อืม
ม
นี่ไง ก็แค่เห็นใน ไอ จี ก็เก็บเงินรอแล้วเอาไว้ไปขอนะครับ
ค่ะ
แต่บางคนก็เก็บเงินรอเอาไว้ย้อมใจเวลาเขาบอกเลิกนะอ่ะแต่ว่าอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับดาราสาวคุณตาลกัญญารัตนเพชร แล้วก็คุณภพเจนวิริยะโสภาคนะครับทั้งสำหรับฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาก็เป็นนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการนะครับ จัดพิธีมงคลสมรสขึ้นณโรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพนะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นของทั้งสองบ้าน แขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
โดยบ่าวสาวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันมาปีกว่าๆ รู้จักกันเพราะว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับ ในช่วงคบกันเนี่ยฝ่ายเจ้าบ่าวเขาบอกว่าเริ่มอยากจะสร้างครอบครัวแล้วไง ก็เลยขอฝ่ายหญิงแต่งงาน
อืม
คืองานนี้เขาบอกไม่ได้มีโมเมนต์โมเมนต์หวานเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าจะเป็นคู่ที่แบบออกแนวขำๆมากกว่า
เราได้คุยกันถึงเป้าหมายระยะยาวเป้าหมายว่าเออเราอยากจะมีลูกไหมมีลูกกี่คนนะครับแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยก็รักเราแล้วเราก็รักเขาแล้วเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขถามว่าเขาอยากอยู่กับไหมผมก็เชื่อว่าเขาอยากอยู่ผมผมก็อยากอยู่กับเขาแล้วในเมื่อเป้าหมายระยะยาวระยะสั้นมันไปด้วยกันได้ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะไม่ก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ
ก็อาจจะตอนนี้คิดว่าจะจะทำน้องกันก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูก็สามสามแล้ว อืมแล้วถ้าเกิดว่าอยากมีสามคนอย่างที่ plan เอาไว้อะมัน
ต้องรีบ
กลัวว่าจะแก่เกินไปเพราะว่าพี่ภพก็เลขสี่แล้วอะค่ะ
สามสิบเก้าครับ
<laughs> นั่นแหละกลัวว่าจะแก่เกินไปแล้วเราก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อกันเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งคู่ค่ะที่เขาก็เข้าสู่ประตูวิวาห์เหมือนกันนะคะนี่เลยพี่ฝ้ายนิชานันท์ค่ะจูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะเข้าสู่ประตูวิวาห์ชื่นมื่นหลังจากที่พี่ฝ่ายชายเนี่ยเขาคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาโอ้โดยตอนเช้าเห็นว่ามีการแห่ขันหมากนะคะแล้วก็มีฉลองมงคลสมรสด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆแล้วก็อบอุ่นไปด้วยความรักในงานมีทั้งครอบครัวญาติรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆในวงการแล้วก็นอกวงการด้วยนะคะนำทีมค่ะโดยพี่เอสุภชัยนะคะคุณกระแตสุภักษรคุณทิสานะคะคุณเบ้นปุญญาพรนะคะคุณมิ้นท์ณัฐวราแล้วก็อู่เพื่อนเขาแสดงความยินดีเยอะมากเลยเพราะว่าคู่นี้เท่าที่ทราบก็คบกันมานานมากแล้วเออแล้วก็รักกันมาค่อนข้างยาวนานก็แสดงความยินดีกับพี่ฝ้ายด้วยนะคะกับการแต่งงานครั้งนี้เดี๋ยวต้องรอถามกันอีกทีว่าเอ๊ะพี่ฝ้ายเขา plan จะมีน้องยังไงบ้างหรือเปล่าค่ะ
อืม โอ้นี่ก็เป็นข่าวยินดียินดีนะมัดรว่มกันมาไว้ในเบรกแรกนะครับ
ใช
เดี๋ยวช่วงหน้าเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
ยังไง
เออมีคุณแก้วสุภัสรานะฮะที่ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว รวมทั้งใครที่ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วคุณเกรซอะเกรซวรินทร์นี่ยังไง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นไหมหรือจีบไหมดีกว่า
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามีคำตอบนะ เอาล่ะช่วงนี้เรามาดูข่าวของน้องเก้าสุภัสรากันบ้างนะครับกับคุณเชาชาวลิตหรือว่าเฮียเชาของผมนะคือจริงๆเรารู้จักกันมานานมากแล้วผมก็รู้สึกว่าหูพี่เชาเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกอย่างหล่อกล้ามใหญ่โปรไฟล์ดี
อืม ค่ะ อืมพี่อู๋ก็พูดเสมอเลยว่าพี่เชาเขาเป็นคนดีมากๆเนี่ยพอมีข่าวว่าเขาคบกันเราก็แสดงความยินดีแต่พอตอนเนี้ยทั้งคู่ก็เปิดใจแล้วเนาะว่าเขาก็จบความยุติความสัมพันธ์กันไปละ
นิสัยรวยอีกต่างหาก ดีมาก อืม ใช่ คือตอนที่เห็นข่าวลือแรกๆว่าเฮ้ยทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเงียบๆเนี่ยผมเองก็มีความรู้สึกอยากรู้แต่ไม่อยากถามเหมือนกันไม่กล้าไปถามเขาจนวันนี้
เนาะเรื่องแบบเนี้ยมันถามกันไม่ได้เออ
ใช่ ยิ่งสนิทก็ยิ่งต้องเกรงใจกันนะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่ายุติความสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วน้องเก้าก็ออกมาตอบนะครับโดยเขาบอกเหตุผลเนี่ยมันมาจากเรื่องของทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน
อืม อืม
ส่วนเรื่องมือที่สามน้องเก้าบอกไม่มีตอนตัดสินใจเลิกแต่หลังจากนั้นเธอไม่รู้อ่านักข่าวก็เลยงง
อ้าว
ว่ายังไง
อ้าว
ก็คือตอนเลิกกับไม่มีไง
แต่ตอนนี้ไม่รู้ละ
ตอนนี้ไม่รู้เออนะส่วนที่หลายคนจับจ้องว่าอ่ะแล้วผู้ชายคนใหม่ที่จะมาดามใจน้องเก้าเนี่ยใช่พระเอกหนุ่มอย่างคุณเกรทวรินทร์หรือเปล่านะครับหลังถูกจับผิดว่าทั้งคู่เนี่ยเขาไปไหว้พระที่อยุธยาด้วยกันนะครับน้องเก้าก็รีบปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่เธอแน่นอนที่ไปกับคุณเกรทส่วนตัวมั่นใจว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้ตามขายขนมจีบแน่นอนเป็นแค่พี่ชายแล้วก็น้องสาวที่สนิทกันก็เท่านั้นครับ
อืม
ว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะ คนสองคนก็เออไม่ได้คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะจบดีกว่าเลยเออเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ คือกับพี่เกดเนี่ยไม่มีแต่กับแม่กุ้งเนี่ยไม่แน่ เอ้ย ก็ใช่ <laughs> มีค่ะไม่มีค่ะ พี่น้องพี่น้องค่ะ ไม่มีพี่เกดมันไม่จริงจังหรอก ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เกดเขาก็ใช้ชีวิตชิวๆของเขา เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นไมโครเวฟเออ
แล้วมันแล้วมันไม่เหมาะสมยังไงกับการเป็นแฟนเรา
อืมหนูจะตอบยังไงดี อ่า ก็พี่เกดก็เป็นคนที่น่ารัก แต่ก็อยู่ในที่ที่พี่เกดดีกว่า มีมีล่าสุดล่าสุดลงรูปไงแล้วมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยนางก็จะแบบเบาได้เบาใช่ไหมแล้วนางทักมาแบบในไลน์ว่าเก้าโสดจริงเหรอเราก็เราก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ พี่เกดมันจะจีบฉันปะเนี่ย <laughs> เราก็เลยถามว่า เอ๊ะนี่ถามเผื่อใคร ให้เอ้ยถามเผื่อใครหรือเปล่า มีใครฝากถามหรือเปล่า อ๋อไม่มีไม่มี อืม ถามอะไรอ่ะ
อ่าก็มีการเช็คกันให้ชัวร์หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจว่าแบบน้องก้าวสดไหม
คือพี่จะบอกตรงนี้นะน้องก้าว <laughs> ถ้าเกิดว่าพี่เกรซเขาเป็นไมโครเวฟของหนูพี่จะเป็นเตาหมูกระทะให้เราเอง
ค่ะ โอ้ยแต่เราเป็นเพื่อน
อบอุ่นยิ่งกว่านะ
เราเพิ่งพูดว่าเราเป็นเพื่อนคุณเชานะก็เบาได้เบาเหมือนกันนะเราอะ <laughs> มาที่คู่ต่อมาดีกว่านะคะเรื่องราวของคุณอเล็กซ์แล้วก็คุณเต้ยก็คือคุณอเล็กซ์แรนเดลคุณเต้ยเคยคบกันหลายคนก็ทราบกันดีแต่ว่าเขาก็ยังไม่หยุดความเป็นเพื่อนเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะเขาไปเปิดใจถึงคุณอเล็กซ์แรนเดลที่รายการรายการหนึ่งพูดเลยบอกว่าหนูไม่เคยหยุดการเป็นเพื่อนกับเขาเลย
อ่าไปไป ฮะ อุ้ยน่ารักมาก
เนาะโดยอีกฝ่ายค่ะก็เผยความรู้สึกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เจ้าตัวกับคุณเต้ยนั้นน่ะเป็นไปในฐานะหุ้นส่วนธุรกิจและในฐานะเพื่อนเท่านั้นถือเป็นมิตรภาพที่สบายใจระหว่างกันรู้สึกเขินเวลามีกระแสถามถึงเรื่องนี้แต่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วซึ่งเราก็เจอกันตลอดเวลาที่ได้ทำงานร่วมกันแค่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าสื่อเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ส่วนเรื่องคนเชียร์ให้แบบอ่ะกลับมาคบกันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อเล็กซ์เขาก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเรามีแฟนอยู่แล้วก็ happy มากๆซึ่งเขาก็เข้าใจกับกระแสข่าวตรงนี้ถามว่าปิดบังไหมไม่ได้ปิดนะคือเขาก็ลงรูปคู่กับแฟนเขาเหมือนกันแต่บางทีก็คนอาจจะไม่ได้โฟกัสในตรงนั้นแล้วก็โฟกัสเรื่องราวของคุณเต้ยมากกว่าค่ะลองฟังสัมภาษณ์ดูนะ
ใช่ครับ มันก็เป็นมิตรภาพ คือผมแค่รู้สึกเขินนิดนึง เพราะว่ามันแบบทุกทุกรอบที่มันเหมือนมีโปรเจกต์แบบแบบคนก็จะแบบมีมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีการขึ้นการลงอะไรขนาดนั้นเลยครับ มันคือเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เอาจริง ๆ แล้วว่าอย่างโปรเจกต์กอดป่ากอดทะเล เรารู้สึกว่าการที่เราสองคนได้กลับมา แล้วก็กลับมาร่วมงานกันแบบนี้ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้message ที่เราอยากที่จะพูดเนี่ยมันมันกระจายกับคนได้มากกว่า ถ้าเราทำคนเดียวคนอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ย เนี่ยคือเราตั้งใจที่จะใช้ความตรงเนี้ย เพื่อที่จะเอากระแสของเรื่องสิ่งแวดล้อมออกไปสู่สู่สู่วงที่มันกว้างมากขึ้น ผมก็ว่ามันได้ผลนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีแบบอ๋อสองคนนี้กลับมาร่วมงานกันแล้วเหรออ่ะดูซะหน่อย <laughs> เห็นผมคนเดียวอาจจะไม่ดูก็ได้ <laughs> ก็ก็คิดว่ามันได้ผล คือก็ก็พอเข้าใจได้แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ เราเองก็ก็มีมีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว แล้วก็จริง ๆ ลงครับ แต่ว่าจะลงเป็นแบบว่าเฉพาะเพื่อน <laughs> ใช่ <laughs> ใช่ครับแต่แบบว่า <laughs> close friend ใช่ขึ้นสีเขียวจะได้เห็นบ่อยครับผม <laughs> ใช่จริง ๆ ลงลงลงอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรแบบที่รู้สึกว่าต้องปิดบังเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากให้คนมา โฟกัสอะไรอย่างนี้ กับตัวเขาด้วยเขาไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่ในวงการ เราเลือกเราก็โอเคก็เลยแบบ รู้สึกอยากให้เขามี space
ฝั่งของเต้ยจรินพรเองนะครับ เธอเองยอมรับว่ามีคนคุยเรียบร้อยแล้ว คือห่างหายจากการมีความรักไปประมาณ สอง ปีทีเดียวนะ
ค่ะ
ล่าสุดเต้ยก็บอกว่าตอนนี้มีคนคุยอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงศึกษาดูใจ ยังไม่ใช้สถานะแฟน แต่ ขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันปกตินะครับซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็ไม่ใช่คนในวงการด้วยอ่ะถ้ามองจากปริศนาคำใบ้ที่เธอให้โพยมาตอนนี้คิดถึงคนขับรถ
อืม คนใกล้สุด
ไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นคนใกล้ตัวนอกวงการ
พี่โอโอ้
กลับมาที่ข่าวของเรานะฮะ
ค่ะ
คือเธอบอกว่าเหตุผลที่ยังไม่เปิดตัวตอนนี้เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
หมอดูสั่งห้ามก็เลยอย่าพึ่งเลยดีกว่าอ่ะฟังเสียงเต้ยฮะ
อ่ะก็เกี่ยว อันนี้ก็เกี่ยว
ก็ก่อนหน้านี้สองปีที่เงียบหายไปก็คือเงียบไปด้วยเลยเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่ ก็คือไม่ได้คุยกับใครมาแบบสองปีกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
แล้วมันมีเข้ามาไหมล่ะ
ก็มีค่ะ ก็มีที่คนที่แบบว่าอ่ะก็ ลองลอง คุยคุยดูอะไรอย่างงี้ ก็ ไม่พูดดีกว่าค่ะ หมอดูบอกว่าไม่ให้พูด
อ่าคือเคสคือเคสไว้ก่อน
ถือเคล็ดเหรอ
อืม มันอาจจะถึงช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเออเอออาอาก็ก็โตแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เจอคนที่เรารู้สึกว่าเอออยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนมาสานสัมพันธ์ต่อ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ ไม่ใกล้ <laughs> ค่ะ
อะไรอะไรทำให้เปิดใจ
แหมคุณอู๋รีบหยิบโทรศัพท์มาส่องเลยนะ ว่าเป็นคนใกล้ตัวเขาแบบมีการทงการแท็กอะไรหรือเปล่า
ใช่ อืมเราก็ต้องเช็คข่าวไงเพื่อจะได้อัปเดตคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อน
อืม ค่ะ
ช่วงหน้าเรามาดูบิลกินพีพีกันบ้างดูว่าเขาพร้อมแค่ไหนสำหรับการไปขึ้นเทศกาลดนตรี Summer Sonic เนาะที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าช่วงหน้าอัปเดตกันครับ
กลับไปอยู่กันต่อนะคะ ช่วงสุดท้ายใน Pop News Daily ค่ะ ช่วงนี้เราจะพาไปดูข่าวของน้องบิลกินแล้วก็พีพีกันบ้าง
ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี่ย น้องทั้งคู่ต้องบินไปประเทศญี่ปุ่นไปร่วมงาน
อืม
festival ที่โอ้โหอันดับหนึ่งเลยนะ ของทางญี่ปุ่นก็คือ Summer Sonic สองพันยี่สิบสอง นั่นเองก็จะมีการจัดขึ้นที่โตเกียวแล้วก็โอซาก้าเห็นว่าแบบนั้นนะคะสองจังหวัดเลย
วู
เขาก็บอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลย ตอนนี้ก็คือปลื้มใจที่แฟนๆเนี่ยต้อนรับอย่างอบอุ่น รวมถึงคอย support ทุกผลงานทุกช่องทางที่ทำขึ้นมานะคะสำหรับคอนเสิร์ต Summer Sonic เทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนั้น ทั้งคู่บอกว่าล็อกคิวเตรียมซ้อมอย่างหนักเลย เพราะอยากให้ออกมาดีที่สุด เนื่องจากยังใหม่มากๆกับตรงนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโชว์คู่มากกว่าเดี่ยวด้วย โดยยอมรับว่ากดดัน เพราะว่าโอ้โหตอนนี้ก็คือถูกจับตาแล้วก็คาดหวังค่ะ
แล้วครับ แล้วก็จะมีไปวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมครับผมที่โตเกียว แล้วก็อีกทีนึงก็คือ ยี่สิบสี่ ที่เป็นไลฟ์ครับผมก็จะมี
เป็นเป็น live house ครับเป็นอ่าเป็น
สองรอบเลย เป็นไลฟ์ครับ
เป็นเหมือน Summer Sonic แบบโชว์ Extra ใช่ไหมเขาเรียกใช่ครับ Summer Sonic Extra เป็นเหมือนกับว่า
เป็นโชว์ extra ครับผม
คือแต่แต่โชว์ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นอันนั้นอันนั้นมันเหมือนเป็นโชว์ที่เป็นเป็นเป็นโชว์โชว์เราเดี่ยวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนอื่นๆมาด้วย
ก็เดือนหน้าก็ล็อกแบบซ้อมแบบเกือบทั้งเดือนเลยเนาะอืมกดดันครับกดดันกดดันครับ
กดกดดันครับ กดดันครับ กดดันมากครับ
มีทีมไหนมาช่วยบ้างฮะทั้ง
เสร็จหมดแล้วครับการการวางโชว์ก็ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็วางวางคิวซ้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มันก็จะมีพวก detail เล็กน้อยพวกเอ้ยเช็คเรื่องกราฟิกที่นู่นหรืออะไรเงี้ยที่ที่เหมือนกับว่ากำลังแบบกำลังคุยกันอยู่เลย
ตัวพี่เองพี่ก็อยากซ้อมเยอะๆด้วยแหละเพราะรู้สึกว่าเราเราก็ยังใหม่มากๆเนาะเราหมายความว่าการที่เราเปิดเตรียมตัวกันไปให้ดีก่อนเนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่ดี
นี่นะฮะสำหรับวงดนตรีที่เรียกว่าเป็น headline ของ Summer Sonic นี่ชื่อดังจริงนะครับ
ค่ะ
อย่าง The ไนน์ทีนเซเวนตี้ไฟว์ นะครับ หรือว่าอีกหนึ่งวันก็จะมี Post Malone เออศิลปินเบอร์ใหญ่มากนะฮะ ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย ความภาคภูมิใจของชาวไทยก็นี่แหละฝากเอาไว้ที่น้องบิลกินแล้วก็น้องพีพีด้วย
คือถ้าฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นเวทีที่น้องมิลลีไปขึ้นโคเชล่าแต่ถ้าฝั่งเอเชียเวทีนี้ก็คือใหญ่สุดแล้วนะสำหรับ
ครับ
Summer Sonic นะคะ
เบ้งเลยนะฮะอ่ะส่วนก่อนหน้านี้มีกรณีที่ศิลปินอีกหนึ่งวงเนี่ยนะฮะเขามีการ
โอ้
ทวิตข้อความอาจจะพาดพิงถึงโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมก็ตามแต่เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็โดนทัวร์ลงกันไปนะครับคือน้องบิลกินก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ตัวเขาเองไปอยู่ต่างประเทศก็มีคนส่งข่าวบอกเยอะมากทราบเรื่องก็งงๆอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเนื้อหาตอนนั้นเป็นยังไงพอไปตามอ่านก็รู้สึกเฟลเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเราไม่เห็นมุมมองนิยามศิลปินแบบนั้นคือน้องบิลกินก็บอกว่าเราสื่อสารศิลปะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นเหมือนแบบการเป็นศิลปินก็คือการที่สื่อสารศิลปะออกไปนะครับผ่านเสียงเพลงผ่านดนตรีอะไรแบบนี้ที่มันมีความเป็นตัวตนของเราไม่ได้ถูกจำกัดนะครับพอได้อ่านก็คิดว่าแรงไปเหมือนกันสำหรับสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งทวิตนะครับซึ่งบิลกินเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกของพีพีนะเพราะว่าเห็นสัมภาษณ์แล้วก็เห็นพีพีเนี่ยร้องไห้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
พีพีเนี่ยเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆเลยตอนเกิดเรื่องก็มีการพูดคุยอัปเดตกันในกลุ่มเหมือนกันแฟนคลับก็เลยสร้างแฮชแท็กภูมิใจในตัวศิลปินขึ้นมานะครับก็ขอบคุณส่วนพอที่อีกฝั่งเนี่ยออกมาขอโทษเขาก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรตั้งแต่แรกนะฮะถ้าจะฟ้องร้องก็คงจะไม่ฟ้องหรอกนะครับอ่ะฟังเสียงบิลกินซะหน่อยครับ
ก็จริงๆเหมือนเหมือนเหมือนเราเราเรายังงงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเราเรายังไม่รู้ว่าว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของของของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านอะไรเงี้ยพอตามอ่านแล้วก็ ถามถามว่าเฟลไหมผมว่า เอาจริงๆก็นิดนิดนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ย ได้ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราเราก็เออเราเราก็ อ่าฟื้นฟูตัวเองได้ได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับจริงๆผมผมก็ค่อนข้าง เป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีแบบมีหลายๆคนในทีมเลยคือเราเราเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราเราอาจจะมีเสีย รู้สึกนิดนึงแต่หมายถึงว่าพอพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็ ก็ ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกันคงคงคงไม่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 ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขา เขาก็แชร์ attitude ของเขาอะไรเงี้ยมีมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างอย่างผมผมอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดเหมือนเขาอะไรเงี้ย
อืมก็เคลียร์จบไปประเด็นนี้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับน้องทั้งคู่ เชื่อว่าต้องทำได้ดีแน่นอน
ครับ
อ่ะมาดูอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่านะคะ ที่แน่นอนว่ากำลังจะโกอินเตอร์ค่ะ พี่มิวศุภศิษฏ์อ่า
อืม แต่ว่าวันนี้เวลาไม่พอทีมงานแจ้งมาว่าเดี๋ยวขอยกยอดไปเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
โหน่าเสียดายมาก ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ต้องปิดรายการแล้วจริงๆ
ค่ะ
นะครับอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับ อู เอ็ม ใน Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ